วิตามินซี ภายใต้แบรนด์ซูบี by zhulian วิตามินซีมีประโยชน์มากมายต้านอนุมูลอิสระ ช่วยซ่อมแซมและเพิ่มการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อในร่างกาย ทำให้แผลหายเร็วขึ้นและป้องกันการเป็นหวัด วิตามินซีของบริษัท zhulian หนึ่งเม็ดมีสามร้อยมิลลิกรัม ถ้าไม่ดี ผมไม่แนะนำให้รับประทานนะครับ วิตามินซี by zhulian น้ำเดือดพอดีเลยครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงแล้วครับบ่ายๆเย็นๆละพอดีอัด อี พี เรียบร้อยนะครับก็หิวนิดนึงคนแก่แล้วนะครับ และสำหรับบ่ายนี้เราจะจัดการกันเรายังไงดีฮะเพราะว่าจะอาหารเย็นก็ผมก็ไม่ได้ทานโรยมิกตัวนี้เนี่ยนะครับประกอบไปด้วยเลซิตินนะครับเลซิตินช่วยอะไรครับเขาบอกว่าเสริมสร้างความจำนะครับซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอนะครับอย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวแล้วครับแล้วก็ควบคุมคอเลสเตอรอลด้วย และที่สำคัญคุณรู้ไหมฮะมันจะช่วยในการดูดซึมวิตามิน B ที่สำคัญต่อร่างกายมากเกี่ยวกับเรื่องของตับและก็วิตามิน A ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลำไส้นะครับคุณครับหลายคนอาจจะทานเพียวๆกันนี้หลายท่าน เอาไปผสมอย่างนี้ครับกับ white coffee นะครับอีกหลายหลายท่านนะครับก็เอาไปผสมกับเวกิเวล่า ผมบอกตรงๆเลยนะครับ ถ้าไม่ดีอ่ะผมไม่แนะนำให้ดื่มจริงๆเลยเพราะมันดีต่อร่างกายจริงๆนะครับบางคนก็แล้วแต่สูตรของใครของมันนะครับแต่สำหรับตัวของผมเนี่ยนะครับ ผมชอบที่จะทานกับอะไรคุณรู้ไหม สีสวยมากเลยครับ คุณครับ ผมทานกับนี่เลย ลูกเดือยคุณครับลูกเดือยเนี่ยมันจะมีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง นะครับวิตามิน E แคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสมันเป็นอายุวัฒนะทีเดียวเลยนะมันช่วยบำรุงสมองนะครับแก้ไขอาการนอนไม่หลับนะครับอ่อนเพลียลดคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็ป้องกันควบคุมน้ำตาลสำหรับการคนที่เป็นเบาหวานนะครับและที่สำคัญคือลูกเดือยเนี่ยมันมีสารป้องกันการเกิดมะเร็งด้วยนะครับก็ผมทานอย่างนี้ นะครับผมก็ อันเนี้ยสูตรคนแก่นะ ผมอาจจะต้องทานกับน้ำร้อนเพราะบางคนก็ทานน้ำเย็นก็แล้วแต่นะครับแต่ผมว่าทานน้ำร้อนอ่ะผมชอบตรงที่ว่า เนี่ยฮะ กลิ่นของมันเนี่ยนะคุณ กลิ่นของถั่ว มันหอมมากกลิ่นของเลซิตินเนี่ยครับหอมมากๆเลย นะครับ ผมทานเพียวๆ อย่างนี้นะฮะ แล้วผมก็จะใส่ ลูกเดือยเพราะว่ามันช่วยกันพอดีจริงๆเลยนะครับลูกเดือยเนี่ย มันมีวิตามิน บี หนึ่ง สูงมากแล้วก็วิตามิน A ในเวลาเดียวกันเลซิตินของถั่วเหลืองเนี่ยครับมันก็ช่วยดูดซึมวิตามิน B ซึ่งไปซ่อมแซมเซลล์ที่ตับและก็วิตามิน A ที่ไปซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอของลำไส้ แม่มันช่างเข้ากันจริงๆเลยนะครับ เนี่ยทานเยอะๆเนี่ยประมาณนี้เลยฮะ หอมมาก นะครับแต่ถ้าเราเช้านั้นเย็นมันจะไม่มีกลิ่นของเลซิตินมากเท่าไหร่ โอ้ชื่นใจจริงๆ ลูกเดือยครับ อร่อยมาก อิ่มไปเลยครับเนี่ยผมทานถ้วยนี้นะครับตอนเย็นๆก็สามารถอิ่มไปถึงพรุ่งนี้เช้าได้เลยเพราะว่าผมไม่ทานอาหารเย็น ถ้าไม่ดีจริง ผมไม่แนะนำให้ดื่มเลยนะครับ Royal Mix by zhulian สไปรูไลน่าสาหร่ายเกลียวทอง มีคลอโรฟิลในปริมาณสูง ช่วยเพิ่มปริมาณเม็ดเลือดแดงช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดลดปัญหาในการเกิดเส้นเลือดตีบตันลดปัญหาในการเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบ อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายรับประทานวันละห้าเม็ดสไปรูไลน่าสาหร่ายเกลียวทองกินแหละถ้าไม่ดีผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับสไปรูไลน่าสาหร่ายเกลียวทอง by zhulian ร้อนมากเลยครับ เข้าฉากยิงกันระเบิดกลางแดดเลยครับ ร้อนจริงๆนี่ถ้ามันจะ ชื่นใจอ่ะ ก็ต้อง ทานอะไรที่มันสวัสดีครับผม White Coffee ครับ Less Sugar เป็นการผสมผสานกันระหว่าง White Coffee นะครับ แล้วก็โกโก้ สองผลิตภัณฑ์นี้นะครับ เป็นการผสมผสานของ White Coffee แล้วก็โกโก้ ออกมามันจะเป็นมอคค่าที่อร่อยมากครับ สดชื่น ผมว่าเหมาะมากเลยกับอากาศร้อนๆนะครับ คุณดูสีเนียนมากครับ กับน้ำแข็ง White Coffee โกโก้ เท่ากับมอคค่า by Zhulian เพียวลิแซด Hand Sanitizer by Zhulian ก่อนรับประทานอาหารครับ เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองและความปลอดภัยนะครับ hand gel ตัวนี้ฆ่าแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และในนี้ผสมด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใช้ในเครื่องสำอางครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถดูแลผิวมือเราให้นุ่มอยู่ตลอดเวลา เพราะมีส่วนผสมของวิตามินอ ีและว่านหางจระเข้ ก่อนทานข้าวนะครับ หอมชื่นใจ Purely Z Hand Sanitizer by Zhulian.